สวัสดีครับทุกคนพวกผม ARMNTP อีกแล้วนะครับ วันนี้อาร์มเนี่ยจะพาทุกคนมาที่ romrawin คลินิกนะครับสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับทุกคนด้วยเหตุที่อาร์มมาที่นี่เพราะว่าอาร์มเนี่ยมีปัญหาขนจั๊กแร้แม่คือขนจั๊กแร้เยอะมากๆ แล้ววันนี้คือแบบไม่ได้โกนมาด้วยไงก็แอบเขินไงแล้วก็ไปเจอสภาพอากาศที่มันร้อนอะไรแบบนี้ด้วยมันก็อาจจะมีกลิ่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมดังนั้นอาร์มก็เลยนะครับมาเลเซอร์ขนจั๊กแร้กับทาง romrawin คลินิกจะเป็นยังไงนะครับตามมาดูกันเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้อาร์มก็อยู่ในคลินิกแล้วนะครับจะเป็นยังไงจะเลเซอร์จะปัวจะปังขนาดไหนครับตามมาดูกันเลยครับทุกคนมา ครับตอนนี้ก็อยู่ในห้องแล้วนะครับทุกคน น่าตื่นเต้นขนจั๊กแร้เยอะมาก
ตัวนี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ผมเขิน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็โกนไปแล้วนะฮะแล้วก็กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับเขินมากตอนนี้แบบไม่กล้าเปิดตา แอบเขิน มันอยู่ได้กี่เดือนครับทำหนึ่งครั้ง
ถ้าทำหนึ่งครั้งอันจริงๆอ่ะแนะนำให้ทำเดือนละครั้งค่ะทำต่อเนื่องใช่เพราะขนเราค่อนข้างเส้นแข็งแบบหนาเนาะต้องทำต่อเนื่องนิดนึงถ้ายิงครั้งเดียวมันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลเลยนะคะอาจจะอยู่ประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคฮะ ครับ โอเค อ๋อครับ
จริงๆให้ทำขนมันต้องทำต่อเนื่องอะคือเหมือนหลักการคือยิงให้ขนมันฝ่อนิดนึง
อ๋อครับ
อืม ลองดูเดือนละครั้งเนาะค่อยมาดูแบบว่าลองทำดู
ครับ สุดยอดว่ะ เจ็บนะว่าไป แต่ก็เพื่อความปัง เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง จริงไหมเออมันจะเจ็บแค่แบบตรงกลางๆอะเลือดแต่มันก็เจ็บนะแต่มันก็เจ็บแค่ตรงกลางแม่ทุกคนเราจะมาทรีทเมนต์กันวันนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างครับพี่
จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นและก็ขาวใสนะคะ
อ๋อโอเคครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เลเซอร์เสร็จแล้วนะครับ นี่ขออวดหน่อย แกมันเจ็บมากเลยนะแรกๆอะแต่ว่าแบบเออมัน feel good นะ บอกเลยว่าถ้าอยากสวยก็ต้องทนป่ะเดี๋ยวขอไปใส่เสื้อแป๊บหนึ่งนะครับ
จะไปลง
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์มก็ได้เลเซอร์ขนจั๊กแร้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขอพูดความรู้สึกก่อนที่จะมาทำก่อนเลยนะครับ จะบอกว่าสาเหตุที่อาร์มได้มาเลเซอร์ขนจั๊กแร้ที่ romrawin คลินิกนะครับ เพราะว่ามีคนเนี่ยแนะนำมานะครับบอกว่าที่เนี่ยเป็นคลินิกที่ดีมากๆเลยนะฮะและอาร์มก็ได้ไปดู youtube แล้วก็เห็นโฆษณาอะไรต่างๆ แล้วพอดีว่าเราก็มีปัญหาเกี่ยวกับขนจั๊กแร้อยู่พอดีใช่ไหมครับเพราะว่าแบบเวลาเราเหงื่อเยอะอะไรแบบนี้มันก็แบบอาจจะสร้างกลิ่นให้เราได้แล้วอาร์มเนี่ยเป็นคนที่มีขนจั๊กแร้เนี่ยเส้นใหญ่มากๆเลยนะครับดังนั้นมันก็จะกวนใจอาร์มเป็นมากๆเลยนะครับและความรู้สึกหลังทำนะครับจะบอกว่ามันดีมากแกมัน feel good มากในระหว่างที่ทำอ่ะเออมันจะมีการเจ็บกันอะไรก็จริงใช่ไหมแต่หลังจากนั้นอะ มันก็เลิศอะคือต้องเข้าใจคำว่าอยากสวยอยากหล่อต้องทนปะนี่แหละเป็นที่มาของคำนี้เลยนะครับทุกคนครับผมอาร์มก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับอยากขอเชิญเชิญเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับมาที่ romrawin คลินิกนะครับสาขาที่อาร์มมาคือเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับและเขาก็ยังมีทั้งหมดอีก
ยี่สิบสี่ สาขา
จะขึ้นให้เลยตรงนี้นะครับโอเคนะครับทุกคนใครอยู่ใกล้สาขาไหนนะครับก็ไปตามที่สาขานั้นได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ของ romrawin คลินิกนะครับเพื่อที่จะมานัดคิวกับเขาก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาร์มก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอีกครั้งหนึ่งนะครับฝาก romrawin คลินิกไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย แนะนำหน่อยได้ปะ
นี่ไง
โอ้ยบังเอิญมากบังเอิญเลยทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ romrawin คลินิกนะครับซึ่งเขาบอกว่าที่นี่เนี่ย
บังเอิญมาก
มันแบบมันปังหลาย ๆ เรื่องมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลเซอร์ฉีดโบทงโบท็อกซ์หรืออะไรแบบนี้ที่เกี่ยวกับความงามนะครับที่ Beauty Zone นะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นห้านะครับทุกคนและแบบบังเอิญมากที่ได้มาที่นี่นะครับ
ค่ะ
แกฉันจะมาอัปเดตหลังจากที่ฉันเนี่ยได้เข้าไปทำกับทาง romrawin คลินิกเมื่อวันที่หนึ่งใช่ปะวันนี้คือวันที่ ยี่สิบ แล้วเว้ยจะบอกว่าฉันประทับใจมากแกดูผลลัพธ์ก็คือขนจั๊กแร้เนี่ยขึ้นมาน้อยมากและขนเก่าเนี่ยก็คือร่วงไปหมดเลยเว้ยแล้วที่สำคัญเนี่ยใต้วงแขนฉันเนี่ยดูขาวกระจ่างใสขึ้นกว่าวันแรกที่ไปทำเลยนะเอออันนี้คือแบบมันปังมากๆเลยนะชอบมากประทับใจสุดๆเลยนะฮะอันนี้ก็คือผลหลังจากที่อาร์มได้ไปทำกับทาง romrawin คลินิกมานะจะบอกว่าปังมากๆเลยทุกคน